ในโอกาสนี้นะครับผมใคร่ขอเรียนเชิญคุณสุกุมลสมภพรุ่งโรจน์ครับท่านรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Toyota K.Motors ผู้จำหน่าย Toyota จำกัดขึ้นมาบนเวทีครับมอบรางวัลเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพี่น้องของพวกเราที่ต้องอดทนและฝึกฝนอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงและความสำเร็จให้กับ K.Motors จากการแข่งขันทักษะการบริการลูกค้า Toyota ครั้งที่ 38 ประจำปี 2557 ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่ามีรางวัลอะไรบ้างและใครเป็นผู้ฝึกและคนไหนเป็นผู้ได้รางวัลนะคะสำหรับรางวัลแรกเลยค่ะได้แก่รางวัลชนะเลิศช่างเทคนิค มี4รางวัลด้วยกันนะคะประกอบไปด้วยผู้เข้าแข่งขันค่ะชื่อว่าคุณธนเดชปิ่นกระจายค่ะ ยังหนุ่มอยู่เลยคนนี้อนาคตไกลแน่นอน นอกจากผู้เข้าแข่งขันแล้วนะคะ
ก็ยังมีครูฝึกด้วยนะครับคุณไพศาลสะอิ่งทองครับ ครูฝึกท่านแรกนะครับคุณไพศาลสะอิ่งทองนั่นเองครับ
มีครูฝึกทั้งหมด3ท่านด้วยกันนะคะที่ได้รับรางวัลนี้ด้วยนะคะ ครูฝึกท่านต่อไปนะคะ ชื่อว่าคุณมนตรีเวียงนนท์ค่ะ แหมมีเสียงกรี๊ดกราดด้วย มองกล้องและยิ้มหวานๆนะคะรูปจะได้หล่อๆ
และครูฝึกท่านต่อไปนะครับคุณวัฒนนท์เอื้อศิยาพันธ์ครับ
เรามีหลายรางวัลด้วยกันนะคะสำหรับการมอบครั้งนี้ค่ะ <laughs> สาวๆแอบกรี๊ดใหญ่เลย
เอาละครับมาต่อกันที่รางวัลชนะเลิศ Call Center นะครับมี3รางวัลด้วยการประกอบไปด้วยผู้เข้าแข่งขันครับคุณชุติมาสายดวงครับ
กองเชียร์เยอะจริงๆเลยขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เสียงต้องหวานแน่ๆเลยการบริการต้องยอดเยี่ยม
อยากฟังใช่ไหม
อยากฟัง
โทรไปสิจ๊ะ
<laughs> นี่คือผู้เข้าแข่งขันนะคะยังมีครูฝึกอีก2ท่านค่ะได้แก่คุณประวีนามีสิริค่ะ ท่านนี้ยิ้มยังหวานเลยเสียงต้องหวานแน่เลย
และครูฝึกอีกหนึ่งท่านนะครับคุณสิริศักดิ์คงเพชรขาวครับ
แหมท่านนี้สาวๆกรี๊ดยาวเป็นพิเศษเลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ต่อเลยนะคะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ลูกค้าสัมพันธ์ค่ะมีทั้งหมด4รางวัลด้วยกันนะคะ ประกอบไปด้วยผู้เข้าแข่งขันค่ะได้แก่คุณอรทัยนาคนรินทร์ค่ะ นี่คือผู้เข้าแข่งขันนะคะยังมีครูฝึกอีก3ท่านด้วยกันค่ะ
ตามมาด้วยครูฝึกของเราคุณวินัยนิ่มนวลครับ
ท่านต่อไปค่ะคุณรสกรโชติวิทยาธานินค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มองกล้องและยิ้มหวานๆนะคะ เอาล่ะลำดับต่อไปนะคะ
และครูฝึกท่านต่อไปคุณสารณีนินรัตน์ครับ
ลำดับต่อไปนะคะเราจะประกาศรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ผู้บริหารงานบริการค่ะ
และผู้เข้าแข่งขันที่รางวัลนี้นะครับคุณวิชิตภาคีธงครับ
ขอบพระคุณค่ะ ลำดับต่อไปครูฝึกนะคะได้แก่คุณจารึกสมานอารีค่ะ วันนี้ทุกท่านมาด้วยเสื้อสีขาวสะอาดตาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการถ่ายรูปหมู่รวมกันสุดท้ายด้วยนะคะ
ครูฝึกท่านต่อไปนะครับคุณธีรนันท์เจริญจรัสกุลครับ แฟนคลับเยอะเหมือนกันนะครับ แสดงว่าสาวๆชาว K.Motors ชอบผู้ชายท้วมๆนะ
ก็ช่วงนี้อากาศหนาวรู้เลยว่าอยู่ใกล้ๆแล้วต้องอบอุ่น
คือมีพื้นที่ให้กอดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ยิ้มหวานๆนะคะมองกล้องจะได้หล่อๆนะ ต่อไปเลยค่ะครูฝึกอีกท่านหนึ่งนะคะคุณไพรงามหัวใจเพชรค่ะ มองกล้องนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งรางวัลนะคะ
เอาละครับและสุดท้ายกับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 พนักงานอะไหล่นะครับมี 5 รางวัลด้วยกันและผู้แข่งขันนะครับยินดีด้วยกับคุณชาวลิตจันหอมกรุ่นครับ
แหมรอเรือคุณเนี่ยนะหอมกรุ่น
กรุ่น
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปเป็นครูฝึกนะคะได้แก่คุณอภิชิตจันรอดค่ะ
ครูฝึกท่านต่อไปนะครับคุณสิทธิชัยวิมลเวสารัตน์ครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ลำดับต่อไปค่ะคุณสรายุทธมุสตาฟาดีค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ไม่อยากให้ทุกท่านลุกไปไหนเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีการจับรางวัลอยากให้อยู่ร่วมกันนะคะ
รางวัล Lucky Draw ของเรานั่นเองใครยังไม่มีทีวีเตรียมไว้เลยครับใครยังไม่มีเจ้า Galaxy Tab 4เตรียมไว้เลยนะฮะ
ทองอีกนะคะ อีกหลายรางวัลเลยทีเดียว
และอีกหนึ่งท่านนะครับครูฝึกของเราคุณชัยวัฒน์บุญสุขเกษมครับ
ดิฉันชอบแนวพนักงานที่นี่มากเลยค่ะนอกจากจะแบบว่าไม่ยอมแก่วัยรุ่นแล้วทรงผมแต่ละคนนี่เท่มากบอกเลย เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัล ทุกรางวัลเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ยินดีด้วยครับ
ครั้งหน้า ถ้าประกวดอยากให้ได้อีกนะคะ นี่คือทุกรางวัลเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชนะเลิศช่างเทคนิคชนะเลิศ call center รองชนะเลิศอันดับ1ลูกค้าสัมพันธ์นะคะ รองชนะเลิศอันดับ2ผู้บริหารงานบริการและรองชนะเลิศอันดับ2พนักงานอะไหล่ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านอีกครั้งค่ะ
มาแล้วกดไลค์คนหนึ่งทีคุณสุกุมลด้วยนะครับกดไลค์ด้วยกันเลยนะฮะนั่นเลยครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
อีกหนึ่งช็อตครับอีกหนึ่งช็อต ทุกท่านด้านล่างปรบมือทุกคนบนเวทีด้วยขอบคุณครับขอบคุณคุณสุกุมลเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณท่านผู้บริหารเราด้วยนะคะคุณสุกุมลสมภพรุ่งโรจน์ค่ะ